อย่างใหญ่เลย
เย็นไหมเนาะ
แดดสวยๆเช้านี้เขาแจ้งว่าตัวใหญ่ นะครับ แจ้งว่าตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะไปเจอ ประมาณไหนรอลุ้นกันแป๊บหนึ่งนะครับรอลุ้นกันดูแป๊บหนึ่ง ได้ลุ้นแน่วันนี้นะครับพักมาหลายวันนะครับวันวันนี้มีงานได้ลุ้นแน่ แล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วตอนนี้เราจะไปเจออะไรกัน พี่ตามผมไปเลย ไป ไปกันเลย Let's go. อยู่หลังบ้าน อยู่ในสวน
เต็มหมดอยู่เลย
เต็มหมดอยู่เลยไม่เลย ธรรมดา บ้านเต็มหมดอยู่เลยไม่เลย
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้
ดิ
โอ้ยบอกว่านู่นน้องก็กล้องเลยจ้าว่าตีใต้ให้จ้า ให้จ้ามีเลย
เออ
อันนั้นน่ะตายดีความเป็นนั้น
อืม
เด็กความไหน
อันน่ะ
อันน่ะตายเนี่ย
โอ้แม่ทำไรเลยนะ
ระวังระวังมันลื่นมันลื่นมันลื่น ระวัง
ตากล้องระวัง
ตากล้องระวังมันลื่นนะครับ
บีแกฟูอยากหลัง
อย่างใหญ่เลย
เย็นไหมเนาะ
อยู่หลังบ้านชัดชัด
มันนี่มันมันจะไปไปมาโยกตอนนี้
ก็พื้นที่โดยรอบนะครับเป็นสวน
ไม่มันมันจะอะไรคนไหนแต่ว่าเรา
หลังบ้านมันลื่น
โอ้ หัวมัน
มีหูเลื่อมอยู่ตัวแต่ไม่บอกสิ หูเลื่อมน่ะเราจะนั่งข้าจะตัวเราอยู่รู้
อยากโดนเลยป่ะนะเป็นหรอ
ฮะ
โดนไม่ว่าหูหู
ไม่เอเขาเห็นตุกกลับขึ้นโม่วิ่งซ้ำเรามันลบมันยอดตัวเตะตุตัวตั้งเนี้ยที่เขาตั้งตั้งเนี้ยมันออกมาก็กินได้กว่าหูเลื่อมหัวได้กว่ามันไม่ได้หูเลื่อม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 ไม่เบี้ยไม่เบี้ย
โอ้มันดึงกลับมาข้างหลังไม่ได้ อ้าวไป ไปข้างหน้าเลย ดึงกลับมาข้างหลังไม่ได้ อ้าว ระวังเพเวท รุ่นนี้ระวังด้วยมันเพรียว โอ้ย โอ้ย มันเพรียวรุ่นนี้มันเพรียว
เฮ้ย
อ้าวขึ้นไปนู่นแล้ว
อุ้ย ไปก่อนก็ได้
จะกว่ากันแล้วก็จับไว้เนาะ
มันต้อง
จับพี่มือเลย เรื่องว่า
ไปไหม
วันนี้เบอร์หนึ่งนะประมาณเนาะ
โอ้
เบอร์หนึ่งก็ประเทศเลย
เบอร์หนึ่งของประเทศ เดี๋ยวมันออกมา เราจะไม่ทำมันแรงๆนะครับเอ็นดูมันเดี๋ยวมันเจ็บ
ไปโย่แล้วไอ้นอนนี่เนาะ
ทำด้วยกันมา
ระวังตา
โอ้
ไปแล้ว
มามี
ไปแล้ว
เอาไปเลยโอเค
ดึงไม่ได้
มันจะรู้เลย
แต่ดึงมันแรงๆเดี๋ยวมันเจ็บ โอเค นี่ต้องจับเบาๆแบบนี้
เกี่ยวอีก ไปได้ไหม
ออกไปข้างนอกก่อน เอาทางออกไป
ไปไปทางนั้นก็ได้น้องแน่เดี๋ยวไปทาง
บ้าไม่ดังไง
ไปทางนั้นตึงเรา
ระวังระวังลื่นนะ
ระวัง
ลื่นด้วยเออระวัง
ได้หรอ
ตัวนี้เป็นงู เห่าหม้อนะครับเห่าไทยไม่พ่นพิษ นะครับอาฝาก เอฟ ซี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ เป็นความรู้บอกกัน ทุกคนนะครับว่างูเห่าไทยหรือว่าเห่าหม้อไม่สามารถพ่นพิษ ได้นะครับพวกนี้จะกัดอย่างเดียวนะครับถ้าดูแม่เบี้ยด้านหลังจะเป็นเลขศูนย์กลมๆนะครับเป็นเลขศูนย์กลมๆอยู่แบบนี้ นะครับตากล้องเห็นไหม ตากล้องไม่มีเบี้ย
ไม่มี
อ่าตากล้องไม่มีเบี้ย เดี๋ยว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 รอแป๊บนึง อ่านี่ นี่ แบบนี้นะครับตากล้องเห็นนะ
เห็นแล้วครับ
โอเคเลขศูนย์กลมๆแบบนี้นะครับเป็นเห่าไทยหรือว่าเห่าหม้อพวกนี้จะไม่พ่นพิษนะครับเขาจะกัดอย่างเดียวเข้าใกล้ก็กัดอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นงูเห่าฝากกดไลค์กดแชร์กันไปบอกต่อนะพี่นะ ดีที่สุดก็คือว่าอย่าเข้าไปใกล้นะครับดีที่สุดก็คือว่าอย่าเข้าไปใกล้
ชาวบ้านเป็นรางวัล
นี่ชาวบ้านยิ้มปะเนียบาดใจแล้วเออ
อย่าวันกี่กล้าจะเลย
เออ ลงจากจากไอ้ละ นี่ดูดูนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นี่แบบนี้ อ่ะนิ่งนะครับนิ่งแบบนี้โอเคก็ผ่านไปวันนี้นะครับถือว่าเรามาช่วยเหลือกันสำเร็จเหมือนที่บังยาบอกกันทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่าไปได้ไปช่วยได้ช่วยนะครับพี่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ